ในไอจีวันเกิดตอบแค่บ้านทำไมตอบแค่เมนบ้านไม่ตอบเมนพี่เกิดคุณไม่ใช่หรอเกิดคุณไม่เนี่ยทำไมคุณถึงตอบแค่บ้านคนเดียวไม่โอเคยังไม่มีเวลาไม่โอเคเอายังาอาตาเป็นไงหวาตาเขาหวานคือคือเหมือนตาเหมือนตาผู้หญิง นคุณถือไหมมันเข้มแข็งไหมเจ๋อหวานี่ก็เตาหวานไหนนี่ก็หวานอันนั้นเรื่องของเขาแล้วเจ๋อหวานี่ก็เตาหวานไหนก็หวานอันนั้นเรื่องของเขาเฮ้ยคุณตาหวานคุณหวานไม่เหมือนกันด้วย